มี 30 ซองนะคะในนี้ซุปเปอร์กรีน ชงง่ายๆนะคะ ใส่ในแก้ว หรือในขวด เอาที่สะดวกเลย พาได้สะดวก คน เริ่มมีกลิ่นนะคะ สีสวย เท่านี้นะคะ สุขภาพก็ดี เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ ดื่มน้ำซุปเปอร์กรีน น้ำผักนะคะ 20 กว่าชนิดในแก้วนี้นะคะ เป็น superfood เลยนะคะ ดื่มทุกวัน ดีทุกวัน <laughs> ดื่มน้ำผักกันค่ะ ดื่มง่ายหวานหอมเลย <laughs> เท่านี้นะคะเราก็มีสุขภาพที่ดีแล้วนะคะ เพียงดื่มน้ำผักนะคะซุปเปอร์กรีนนะคะ วันละซองเท่านั้นนะคะ คุณก็มีสุขภาพที่ดีห่างไกลคุณหมอห่างไกลโรงพยาบาลนะจ้า